โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะครับผม
พี่น้องครับผมเลือกนะครับ ซ้ายขวานะครับทางด้านนี้เนี่ยเราเน้นเรื่อง ออฟไลน์นะครับเราเจาะคนในตลาดเครือข่ายมีแม่ทัพใหญ่นะร้อยโทกัสนะเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญคร่ำหวอดอยู่ในวงการขายตรง คือก็ทัวร์มาแล้วหลายบริษัทจำไม่ได้แล้วว่าที่ไหนบ้างนะฮะเพราะนั้นเพื่อนฝูงเครือข่ายมากมายก็จะดึงกันมาส่วนเด็กรุ่นใหม่นะครับการศึกษาดี คนกลุ่มนี้จะนำทีมในเรื่องของระบบ ออนไลน์นะเราจะใช้ ไอทียุคใหม่ในการเจาะตลาดโลกเราก็ต้องมีคนรุ่นใหม่ เรานะครับจะต้องคัดคนที่เหมาะสมที่จะทำงานแทนเราใช่หรือไม่ใช่ครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ ถ้าใช่พวกเราต้องให้โอกาสนะครับและให้การสนับสนุนนะครับ ทีมงานที่เป็นผู้นำของเรา ปรบมือดังๆอีกครั้งครับ อ่ะปรบมือนะครับอ่ะเชิญนะครับไปพักทำงานต่อได้ แม่ทัพประจำโซนนะครับที่จะคอยดูแลแทน MagicEagle ของเรานะครับมีอีกแปดท่าน ในแปดท่านจะเป็นผู้นะควบคุมการทำงาน แต่ประธานเราอาจจะมีประธานที่ดูแลโซนอีกขั้นหนึ่งนะครับเราจะมีเก้าท่านที่อีก สองบวกสี่แล้วใช่ไหมครับมีอีกแปดคนที่จะเป็นบอร์ดกลางในการควบคุมนโยบาย หลังจากนั้นเราก็จะมีแม่ทัพ มีประธานโซนอ่ะอีกแปดคน ที่ดู ในโซนต่างๆซึ่งจะต้องแต่งตั้งกันในโอกาสต่อไป อ่ะขอแนะนำอีกแถวที่สามคือมีอีกแปดท่านนะที่จะช่วยงานบริหารส่วนกลางนะครับเอาเชิญนะครับท่านแรกก็คือ ดรกรกวีนำทีมมาเลยครับแปดท่านครับ อ้าวปรบมือครับต้อนรับคนที่จะทำงานแทนเราครับ
ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลงจะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป
ดาวจะเต็มฟ้าแต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวงและฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมันจะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวง
เอาพวกเราปรบมือให้กับผู้ใหญ่ๆทั้งแปดท่านครับ พี่น้องครับ ทั้งแปดท่านเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น ผู้ที่จะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะดูแลประสานประธานทั้งแปดโซนนะครับให้กับให้กับพวกเรา การจัดผังองค์กร การเติมเต็มให้แต่ละโครงสร้าง ทำไมเพลงไม่ปิดจ๊ะ โอเคนะครับเอาปรบมือให้กับทั้งแปดท่านอีกครั้งครับ คนที่จะทำหน้าที่นะครับจัดทัพ จัดผังองค์กรนะครับประสานกับ ประธานโซนนะครับเราจะมีประธานอีกแปดคนที่จะดูแลแต่ละโซนเพื่อประสานกิจกรรมกับส่วนกลาง เราจะมีทั้งแปดท่านนี้เป็นตัวแทนคณะกรรมการจากส่วนกลาง ในด้านการจัดสรร บุคลากรงบประมาณ และกิจกรรมทั้งหลายที่จะลงไปเสริม ให้กับแต่ละ แต่ละโซน แต่ละจังหวัด ให้มีผังให้มีผังองค์กรที่สามารถรองรับรายได้ให้ทั่วถึงได้นะครับ เพราะเนี่ยทั้งแปดท่านจะเป็นผู้นำนโยบายจากส่วนกลาง ไปกำกับดูแลพื้นที่ในการที่จะจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทีมงาน นั่นนะเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ ในคณะแปดท่านนี้ จะมีท่านดรกรกวี เป็นทั้งเป็นทั้งคณะกรรมการและเป็น ผู้อำนวยการนะครับประจำสำนัก ของ MagicEagle ที่จะเป็นผู้จัดโปรแกรม ต่างๆจัดหลักสูตรต่างๆแล้วก็ ควบคุมการ จัดกิจกรรมทั้งหลาย ทำหน้าที่แทนพวกเราอย่างนี้ดีหรือไม่ดีครับ ต่อไปนะครับ ทางท่านผอ.สนั่นที่อยู่แลทางภาคเหนือ ต้องการให้ส่วนกลาง support นะการจัดกิจกรรมใดทางดรกวีจะเป็นผู้รับนโยบายมาขออนุมัติที่ประชุม เมื่อเช้าเราคุยคร่าวๆแล้วว่า โปรแกรมคร่าวๆนะครับกิจกรรมที่จะไปต่อยอดคนที่ตั้งฐานเอาไปแล้ว ครั้งแรกน่าจะเป็นที่กทมก่อนใช่ไหมกทมถ้าเป็นไปได้เราจะตีเหล็กตอนร้อนมาที่สิบสองเลยเพราะมีความพร้อมมากกว่า เราจัดหนึ่งวันนะครับช่วงเช้าคุณหมอพูดเรื่องบริษัทกับตัวสินค้า น้องเงาะพูดเรื่องแผนการตลาด ทานอาหารเสร็จผมพูดยุทธศาสตร์ บ่ายก็สมัครแล้วก็ทำไมครับ auto ship จะยาวไปถึงกี่ทุ่มเที่ยงคืนก็ไม่เป็นไร ต่อยอดให้กับคนที่พร้อมจะสำเร็จก่อนในการทำงานโอเคโอเค วันที่สิบสามถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าทางพื้นที่เตรียมพร้อมทัน น่าจะเป็นที่พิษณุโลกเดี๋ยวจะคุยกันหลังจากหลังจากเราทานอาหารเสร็จถ้าที่ไหนพร้อมเราดูนะเราจะดูความพร้อมอีกทีว่าตรงไหนพร้อมถ้าไม่พร้อมอาจจะเป็นเชียงใหม่หรืออาจจะเป็นขอนแก่นหรือจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวช่วงบ่าย คณะกรรมการนะครับทั้งแปดท่านเนี่ยจะไปนั่งประชุม วางผังแล้วก็จัด เตรียมการกัน โอเคนะครับ เราต้องเตรียม ผังครั้งแรกที่แต่ละโซนไปทำไปทำประจำพื้นที่หนึ่งวันอาจไม่สมบูรณ์นักแต่ก็ใช้สูตรเดิมก็คือคัดผู้นำสามสิบ แต่ละคนจัดผังองค์กรหนึ่งบวกสองบวกสี่บวกเท่าไหร่ สอง สี่ แปด เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสิบ เอาแค่เท่านี้พอสองบวก สี่ บวกแปดเท่ากับสิบห้า สิบห้าคูณสามเป็นเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบโอเค เป้าหมายจะเป็นเช่นนั้นถ้าเกิดว่าตรงไหนพร้อมก่อน ไปบุก ตรงนั้นเพราะว่าขณะนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ย ผังที่มีอยู่ บางจุดก็ใกล้เคียงกันคะแนนไม่ได้ห่างกันมากเมื่อคืนนะครับไม่ได้ห่างกันมากเลยสูสีสูสีสูสีแต่ว่าจะจัดตรงไหนตรงนั้นต้องพร้อมที่จะให้เราไปต่อยอดให้โอเคเดี๋ยวทั้งแปด แปดท่านจะเป็นผู้ไปประชุมระหว่างสเกลกันผมล็อก วันของคุณหมอไว้แล้วถึงต้นเดือนเมษา ผมเชื่อว่าคณะทำงานของเราจากส่วนกลาง น่าจะเห็นภาพว่าลงตัวในการที่จะทำหน้าที่ใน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 คนละฝ่ายในแต่ละฝ่ายได้ได้ดีในในในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้นำของเรานะครับทั้งแปดท่านจะเป็นผู้ประสานโปรแกรม ที่จะจัดกิจกรรมแล้วก็ร่วมกับส่วนกลางในการจัดผัง ตรงไหนพร้อมก่อนเติมเต็มก่อนตรงไหนพร้อมลดหลั่นลงมาก็เข้าไปเติมตรงนั้น ถ้าด้วยวิธีการอย่างนี้ทุกคนต้อง active ไหมครับ ต้อง active ต้องพร้อมที่จะดูแลผังตัวเองให้กับลูกกับหลานอย่าลืมนะครับเมื่อวานผมพูดว่าผมเป็นเรือ ทุกท่านทุกทุกทุกท่านเนี่ยเป็นพื้นน้ำ แต่ทุกท่านก็เป็นเรือด้วยเช่นกันใช่ไหมใช่ เพราะครั้งท่านก็คือน้ำเพราะนั้นทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะสร้างน้ำของท่านให้มีปริมาณมากและสูงมากที่สุดและเรือก็จะลอยสูงขึ้นเท่านั้น ในทางคร่าวๆอย่างนี้นะครับคิดว่าพวกเราพอเข้าใจ รูปธรรมนะครับแนวทางเป็นอย่างไรเอกสารจะออกเป็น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 หลักฐานเป็นแนวทางให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ สรุป สรุป กิจกรรมเมื่อคืนนะแล้วประกาศ ว่าใครเป็นแชมป์หนึ่งสองสามสี่หลังจากนั้นเราเบรกเบรกเสร็จผมจะบรรยายสรุปเพื่อ ให้แนวทางการทำงานว่าเราจะสำเร็จ ด้วยกันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเราควรจะมี แรงจูงใจที่จะพิชิตชัยชนะเนี่ยกันอย่างไรนะช่วงท้ายผมจะบรรยายและจบตอนเที่ยงวันนี้ แล้วเราปลูกต้นไม้กัน ฉลองพอสำเร็จเบื้องต้นเสร็จเราก็กลับบ้านนะครับกลับบ้านแต่ส่วนใหญ่ไม่กลับบ้านหรอกจะไปลงที่ออฟฟิศผมที่ ที่สุทธิสารเพื่อที่จะปิดบัญชีกันถึง สิบเอ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โปรแกรมคร่าวๆนะครับทีนี้เมื่อทราบโปรแกรมคร่าวๆแล้วอยากให้พวกเรารู้จักนะครับ แม่ทัพทั้งแปดท่านของเราว่ามีแนวทางที่จะทำงานประสานกับทางส่วนกลาง และก็นำนโยบายส่วนกลางไปช่วยให้ผู้ท่านประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับ ขอเรียนเชิญ นะผู้ใหญ่ที่ผมนับถือมากทำรักเหมือนพี่ชาย นะครับท่านผอ.สนั่นครับอ่าอ่าทักทายกับพี่น้องของเรานะครับปรบมือให้ท่านผอ.
สวัสดีคร
สนั่นนะครับนะแม่ทัพภาคเหนือครับ
ั บ ท่านพญาอินทรีทุกท่านครับ ผมสนั่นเกตแก้วครับ จากพิษณุโลก ต้องขอขอบคุณพญาอินทรีประทีปแตงทองที่ได้ให้เกียรติ มายืนอยู่ตรงจุดนี้ แล้ววันนี้ทำตามพญาอินทรีทุกกระบวนท่า แต่ผิดท่าจนช่วงสุดท้ายที่ยังไม่ได้แจ้งยอดเข้าไปคีย์ ผมเองเป็นองค์กรใหญ่ที่ดูแลตั้งแต่เชียงใหม่ลงมาจนถึงนครสวรรค์มาจนถึงกรุงเทพแล้วก็นครศรีธรรมราช ซึ่งวันนี้เราทำงานแบบเป็นทีม ไอ้เรื่องการคีย์เนี่ย มันคีย์ไม่กี่วันหรอกครับ แต่วันนี้ผมจะแจ้งยอดคร่าวๆให้พวกท่านทราบว่า ทีมงานของผมที่ลงที่จะลงโปรกันเมื่อเช้านี้ก็ โดยเฉพาะด้านซ้ายนะครับที่เรานำทีมเข้ามา โปรสิบคนฮะ
โชว์ตัวนะฮะด้านซ้ายโชว์ตัวหน่อยแม่ทัพด้านซ้ายครับที่จะเป็นแม่ทัพแม่ทัพภาคด้านซ้าย อ่าเชิญนะครับ นี่ปรบมือให้กับเพื่อนเราครับนะครับ
ส่วน
อ๋อข้างซ้ายข้างซ้ายนะครับ
ข้างซ้ายนะครับ
มีผอ.วิเชียรมีอาจารย์สุภักดิ์มีคุณอัตพันธ์โหมีหลายท่านนะทั้งพิษณุโลกเชียงใหม่
ครับ ส่วน Executive
โอเคนะครับ
สามสิบห้าคน แน่นอนนะครับ
โอเคครับปรบมือครับ
Digital สิบหกคน
โอเคครับดิสนะครับสิบหกคนนะครับ
ส่วนเหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนยังไม่ได้ตัดสินใจในข้างซ้ายนะครับผมไม่ได้คุย แต่ว่าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนผมยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลงโปรหรือ
อ่ะปรบมือให้ครั้งหนึ่ง
X หรือ Dis เพราะฉะนั้นปรบมือให้กับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนด้วยครับ ส่วนแม่ทัพด้านขวามือผมเนี่ยซึ่งผมไว้วางใจมากที่สุด วันนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ขับรถไปเคลียร์ที่เชียงใหม่ ผมอยากจะฝากท่านพญาอินทรีประทีปแตงทองว่าวันนี้กลุ่มผม ทำงานแบบมีระบบ ตรงนี้ให้ความสำคัญส่วนหนึ่ง แต่มีลูกทีมผมที่เชียงใหม่ที่หอบเอกสารมาหนึ่งร้อยห้าสิบคนตอนนี้กำลังถูกซื้อตัวไปครับ ผมกำลังให้แม่ทีมด้านขวาผมไปจัดไปไปเคลียร์พื้นที่ให้จบ ด้านขวาผมมาประมาณเกือบพันคนแล้วผมไม่รู้ว่าโปรจะลงเท่าไหร่ แล้วก็ X ไม่รู้จะลงเท่าไหร่ดีไม่รู้จะลงเท่าไหร่อันนี้ผมสรุปไม่ได้ แต่วันนี้ผมยืนยันว่าพญาอินทรีประทีปแตงทองอย่าห่วงพี่หนันเลยเพราะผมแก่กว่าประทีปปีหนึ่งต้องเรียกผมพี่นะ
โอเคพี่โอเคพี่ มอบตัวมอบตัวมอบตัว มอบตัวเลยครับโอเค
ผมอยากจะให้กำลังใจ downline ผมทุกคนนะครับที่อยู่ในทีมงานผม ว่าเราทำงานแบบมีระบบ ผมเตรียมงานหมดแล้วฮะทั้งซ้ายขวานั้นคีย์ได้เองทั้งหมดแล้ววันนี้ที่ประกาศไปเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีผมแล้ว บางคนก็เอาเงินสดไปให้ นะครับ คนที่สามร้อยห้าสิบก็โอนเข้าจนเต็มบัญชีหมดแล้วผมมีบัตรเครดิตอยู่สองใบผมไม่รู้ว่าจะคีย์เข้าตรงไหนผมก็ถามน้องกล้วยไปไหนแล้วน้องกล้วยผม